สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องเบอรี่นะคะ ก็จะมาเด็ดสตรอเบอรี่กันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่น้องเจอเบอรี่เจอเนาะ โอ้โหลูกแดงเจอเลย นี่นะทุกคนอันก็ถามว่าเอ้าทำไมโรงเรียนแปลกๆอันจะเป็นโรงเรียนอันที่สองนะทุกคน สตรอเบอรี่บางอันก็ยังไม่สุกเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าอ่าโรงเรียนเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันจะมีมดน้อยเดี๋ยวน้องเบอรี่จะมาเด็ดกันก่อนเลยดีกว่านะคะ น้องเบอรี่จะหักแบบนี้นะคนถ้าเกิดแล้วเราดึงอย่างเงี้ยมันจะมันจะไป มีปัญหาอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคนอ่ะเราเพราะฉะนั้นเราต้องหักแบบนี้นะคะนี่ หักเสร็จแล้วมันชอบเป็นก้านยาวทุกคน นี่นะคะ แดงแจ๋เลย ติดตามชมได้เลยนะคะ โอเคนะทุกคนต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะน้องเบอรี่ก็จะมา กินสตรอเบอรี่กันนะคะเพิ่งเด็ดไปเมื่อกี้เอง น้องเบอรี่ย้ายโรงเรียนนะเอ้ยย้ายย้ายโรงเรียนนะทุกคนไม่ใช่ย้ายโรงเรียนนะ ย้ายโรงเรียนนะคะ อืม น้องเบอรี่สอบเสร็จแล้วน้องคน ก็เลยได้หยุดด้วยนะคะ แต่ลูกนี้เปรี้ยวมากเลยทุกคน อืม รู้สึกว่า ลูกนี้เปรี้ยวมากเลยอ๋อลืมบอกไปนะทุกคนก็คือถ้าใครอยากมากินแบบนี้นะคะก็สามารถมากินที่ฟาร์ม Kids-Dธรรมดีได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมากินก็มาสามารถมากินที่ฟาร์ม Kids-Dธรรมดีได้นะคะ พร้อมให้บริการตลอดนะ บ๊ายบาย